กาฬสินธุ์ในยุคครีเทเชียส บ้านของไดโนเสาร์เซอโรพอด กาฬสินธุ์เมื่อ หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านปีก่อน มีความแห้งแล้งมากกว่ายุคจูราสสิก มีอุณหภูมิสูงกว่าเล็กน้อย และมีช่วงแห้งแล้งที่ยาวนานขึ้น สภาพภูมิประเทศคล้ายกับที่ราบลุ่มแม่น้ำภาคกลางตอนบนในปัจจุบัน แม่น้ำมีกระแสน้ำที่แรงกว่า และโค้งตวัดน้อยกว่าในยุคจูราสสิก ตะกอนทรายในช่วงเวลานี้จึงมีขนาดใหญ่กว่าทว่าซิลิก้าจากตะกอนทรายนี้เองที่มีส่วนช่วยรักษาสภาพของกระดูกไดโนเสาร์ไว้ได้เป็นอย่างดี และทำให้กระดูกเหล่านี้มีสภาพที่สมบูรณ์ สหัสขันธ์เมื่อครั้งบรรพกาลเป็นแหล่งชุมนุมยักษ์ใหญ่นานาชนิด มีการค้นพบไดโนเสาร์โซโรพอดถึงสามสายพันธุ์ในแหล่งขุดค้นภูกุ้มข้าว แสดงให้เห็นถึงความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรธรรมชาติในสมัยนั้นได้เป็นอย่างดี ลองนึกภาพ
ป่าเขาใหญ่
ที่มีช้างเอเชีย ช้างแอฟริกา ช้างแมมมอส อาศัยอยู่รวมกัน จะต้องมีการแข่งขันกันสูงมากด้วย เพราะต่างก็ต้องการอาหารปริมาณมหาศาลในการดำรงชีวิต และเป็นที่น่าสังเกตว่าไดโนเสาร์โซโรพอดทั้งหมดที่พบในจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นไดโนเสาร์วัยเด็กและวัยรุ่น อาจจะเป็นไปได้ว่าบริเวณนี้เป็นแหล่งวางไข่ หรือแหล่งอนุบาลของไดโนเสาร์เหล่านี้ หรืออาจจะเป็นเพียงเหตุบังเอิญจากอุทกภัยครั้งใหญ่เมื่อ หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านปีก่อน พัดพาบรรดาไดโนเสาร์อ่อนประสบการณ์ และเป็นโรคร้ายมาตายรวมกัน